ขอบคุณค่ะขอมวลกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้าน ที่กำลังรับฟังไทยวอยและถ่ายทอดทั่วไทยทั่วโลก ไม่ปรบมือให้กับตัวเองเหรอคะท่านคือนักสู้ฝ่ายประชาธิปไตยที่ชิงอำนาจ ของเผด็จการมาเป็นของประชาชนนะคะพี่น้อง ค่ะ ก็อย่างที่บอกอะวันนี้ดีใจภูมิใจตอนนี้เราอยู่ในหน้าไหนคะทำสงครามนะคะพี่น้อง ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทุกท่านคือทหารของประชาชน ปรบมือให้กับตัวเองอีกครั้งในการต่อสู้เพื่อชิงชัยชนะครั้งนี้ ตอนนี้ ไอ้สุเทพอะตัวไหนดีตัวนี้เสียงดีบอกตัวนี้เสียงดีต้องอยากเสียงดีหน่อย <laughs> พี่น้องคะ ตอนนี้เมื่อวานเนี่ย เราได้กำลังใจอันยิ่งใหญ่ อย่างน้อยที่สุดในการต่อสู้เราก็มีม้าแล้ววะไม่ได้มีแต่มือเปล่าหรือต้องเดินใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณคนตายทั้งไล่ที่สนับสนุนไอ้สุเทพเทือกสุบรรณนะที่ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณที่มึงบอกญาติพี่น้องว่ามาสู้ครั้งนี้ต้องชนะถ้าไม่ชนะ ชิบหายทางตระกูลไอ้เทพชิบหายแล้วจริงๆนั่นแหละแหลกว่านั่นน่ะ โอ้วิทยาเราเสียดายจังชูคือหนึ่งในรวมการกบฏกับสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะอะไรวะ เพราะอะไรพี่น้องที่นุ้ยพูดอย่างนั้นเพราะสุเทพเทือกสุบรรณมันบังอาจบอกว่ามันจะเป็นรัฐาธิปัตย์ แล้วทำไมฮะจะนำชื่อนายก ทูลเกล้าถวายถามไอ้สุเทพเทือกสุบรรณสมัยก่อนทำไงคะ ตัดคอเจ็ดชั่วโคตรสมัยปัจจุบันก็ทำได้ใช่ไหมพี่น้อง นี่คือกบฏชัดๆคุณบังอาจ อย่างร้ายแรง ที่ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขตามกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่ง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่าน ก็ ไม่สามารถที่จะปฏิเสธอะไรได้เพราะอำนาจทั้งหมด อยู่ที่ไหนคะ คณะองคมนตรีบางกลุ่มบางคนเท่านั้น แล้วน่าเสียดาย ตอนนี้คนในกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คนไทยทั้งชาติจะได้พิสูจน์ว่าเหตุการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้มาจากใครมาจากพรรคประชาธิปัตย์ร่วมมือกับใครอำมาตย์ศักดินาบางคนบางกลุ่ม แล้วคอยดูก็แล้วกันกรุงเทพมหานครคนกรุงเทพมหานครและอำมาตย์ศักดินาโดยเฉพาะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ คุณคือคนที่ทำลายเมืองหลวงของประเทศโดยน้ำมือของพวกคุณเองความชิบหายมาเยือนแล้ว คนกรุงเทพมหานคร คุณลุกขึ้นมาต่อสู้สิคะ คนเสียงส่วนน้อยในการเลือกตั้งเพราะเราต้องบอกเสียงส่วนน้อยเพราะเลือกตั้งสวเราก็แพ้เลือกสสเราก็แพ้เพราะฉะนั้นเลือกผู้ว่าเราก็แพ้ ต้องบอกว่าเสียงส่วนน้อยในกรุงเทพมหานครก่อนที่เกิดกริยายุค แล้วเกิดภัยพิบัติ ท่านต้องออกมาขับไล่ไอ้กบฏในสวนลุมและสวนราชการพร้อมรอบทำเนียบรัฐบาลให้มันออกไปจาก กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยไม่อย่างนั้น3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดขึ้นแน่นอน สิ่งที่พิสูจน์ ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยายสำรวมค่าน้ำมันรถ <laughs> ค่ะพี่น้องคะเพราะฉะนั้นอยากจะฝาก วันนี้มีผู้ปราศัยหลายคนแต่สิ่งที่นุ้ยเป็นห่วงมากที่สุดก็คือสถานการณ์ต่อไปนี้ ใช่ค่ะ เราถืออำนาจรัฐและเรามีม้าที่จะเดินไปทำศึกสงครามครั้งนี้แต่ถามว่า กว่าเราจะถึงชัยชนะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการร่วมมือร่วมใจร่วมพลังกันครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ การเดินศึกครั้งนี้เรามีม้าศึกแต่การเดินเราต้อง สุขุมรอบคอบ ขอบคุณค่ะขอบคุณ เพราะฉะนั้นเรามีม้าศึกแล้วกลศึกของเรา คือ สุขุม รอบคอบลุ่มลึกโดยเฉพาะกวป.เราทำทุกอย่างตามขั้นตอนของกฎหมาย สิ่งที่จะ ล้มอมาตย์ศักดินาประจานทั่วโลกได้ก็คือองค์กรอิสระไม่ปฏิบัติหน้าที่ให้ความยุติธรรมกับประเทศและสังคม ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่าน้ำมันไปเยี่ยมพี่น้องเราที่เรือนจำยังอีกหนึ่งคนค่ะ พี่น้องคะ การศึกครั้งนี้เราชนะตอนนี้สิ่งที่เรามีอยู่ในมือคือ เราสามารถที่จะล้มองค์กรอิสระที่ มันสามารถที่จะวินิจฉัยคดีอะไรก็ได้ โดยเฉพาะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งไม่รู้วันไหน ในเดือนนี้ มันจะวินิจฉัยคดีอีกคดีหนึ่งคือคดีที่ มี นายนิติตะวันได้ยื่นคำร้อง ให้นายกรัฐมนตรี ให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่โยกย้ายถวิลเปลี่ยนสี ซึ่งเรื่องนี้ นายกรัฐมนตรี ได้ใช้อำนาจในฐานะฝ่ายบริหาร ย้ายข้าราชการซึ่งฝักใฝ่กับพรรคประชาธิปัตย์เป็นสิทธิที่จะย้ายได้ แต่ การที่ ศาลปกครองสูงสุด ได้นำคดี ของการย้ายนายถวิลเปลี่ยนสี เข้าไปในที่ประชุมใหญ่ของศาลปกครองสูงสุด ศาลปกครองสูงสุดมีมติไม่เป็นเอกฉันท์เพราะฉะนั้นอย่าลืมมติที่ไม่เป็นเอกฉันท์ คือการที่ทุกคนไม่ยอมรับ การที่ศาลปกครอง สั่งให้รัฐบาลฝ่ายบริหารรับนายถวิลเปลี่ยนสีเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งเดิม คือการแทรกแซงฝ่ายบริหารอย่างชัดแจ้ง เพราะฉะนั้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ คุณไม่มีอำนาจนั่งวินิจฉัยคดีอยู่แล้วเพราะอย่างน้อยที่สุดมาตรา 300 ของกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 50 วรรคท้ายบอกว่าคุณต้องมีกฎหมายลูกให้แล้วเสร็จภายในกำหนด1 ปีเพราะฉะนั้นที่คุณนั่งพิจารณาอยู่ มันไม่มีอำนาจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ไล่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมพี่น้อง ศาลรัฐธรรมนูญคุณบอกว่าคนอื่นทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะเรื่องนายกรัฐมนตรีว่าย้ายถวิลเปลี่ยนสีผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่แต่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องก้มลงดูตัวเองก่อนว่าตอนนี้ที่ปฏิบัติหน้าที่คุณทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญชัดแจ้งแล้ว หน้าที่ของคุณคือออกกฎหมายลูกหรือวิธีพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน1 ปีนี่กำหนดระยะเวลาแน่นอน พี่น้องคะทำไมนุ้ยถึงพูดมาตรา 300 บ่อยท่านอย่าเบื่อฝากไปในโลกอินเทอร์เน็ตโลกไซเบอร์โดยเฉพาะที่กำลังรับฟังไทยวอยหรือดูไทยวอยอยู่ หรือท่านที่รับฟังทางวิทยุช่วยเถอะค่ะช่วยกันกระจายขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตท่านช่วยกระจายมาตรา 300 มาตรา 300 วรรคท้ายคือศาลรัฐธรรมนูญต้องมีวิธีพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในกำหนด1 ปีนี่คือความผิดชัดแจ้ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหน้าที่คุณคืออะไรคะวินิจฉัยคดีและทำตามตัวบทกฎหมายรัฐธรรมนูญ หน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญคือหน้าที่ของคุณแต่คุณไม่จัดการหน้าที่ให้แล้วเสร็จภายในกำหนด1 ปีที่คุณนั่งวินิจฉัยตลอดมาตั้งแต่ 25 สิงหาคม 2557 จนถึงปัจจุบันนี้คุณทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญโดยชัดแจ้งไม่มีสิทธิ์เลยที่จะมาวินิจฉัยนายกรัฐมนตรี ฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่นักกฎหมายใหญ่ๆช่วยบอกกันหน่อยได้ไหมคะคุณไม่จำเป็นต้องเงียบ เพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญปี 50 มาตรา 300 วรรคท้ายยังไม่ได้รับการแก้ไขเลย แก้ไขสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเรื่องอะไร มาตรา 190 เรื่องอะไรคะการไปทำสนธิสัญญากับต่างประเทศหรือการทำการค้าใดๆที่เกี่ยวกับรัฐต้องไปเข้าผ่านสภานี่คือการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะฆาตกรร้อยศพ และอะไรอีกคะในการเลือกเขตเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับที่ประกาศใช้อยู่ที่ประชาชนคนไทยทั้งชาติ มันมีตัวบท มีลายลักษณ์อักษรเป็นแน่นอนคุณอธิบายให้ประชาชนเข้าใจสิคะว่ามาตรา 300 วรรคท้ายคือศาลรัฐธรรมนูญต้องมีวิธีพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในกำหนด1 ปีที่นั่งพิจารณาตอนนี้มันยังไม่แล้วเสร็จแล้วความผิดใครเกิดขึ้นช่วยกันสิคะและนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลที่มาจากประชาชนเขาสามารถบริหารประเทศได้ถ้าไม่ช่วยกันคราวนี้ตายแน่ๆตายแน่ๆแล้วจะยอมอย่างนั้นหรือไงคะ เพราะฉะนั้นไม่ยอมช่วยกันเลยค่ะสิ่งนี้นุ้ยบอกตรงนะที่พูดเนี่ย นุ้ยพูดตลอดที่เอามาพูดเรื่องเป็นเรื่องตายเรื่องของไอ้พวกนี้มันต้องมีหลักฐานอยู่ในมือ คุณมาเถียงสิว่ามันไม่ใช่อะมาตรา300วรรค 5เนี่ย วรรคท้ายเนี่ย ว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องพิจารณาคดีต้องมีกฎหมายลูกภายในกำหนด1 ปีอะ ให้แล้วเสร็จอะคุณไม่ทำอะนี่คือความผิดชัดแจ้งแล้วทำไมไม่พูด การที่นายกรัฐมนตรีจะสิ้นสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีขอบคุณค่ะ การที่นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีจะสิ้นสภาพ ตามที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือปปช. ชี้มูลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นั้นน่ะ สำหรับรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ขนาดนี้ สิ้นสภาพการเป็นรัฐบาลหรือสิ้นสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วตอนนี้นายกรัฐมนตรีกำลังปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 181 ของกฎหมายรัฐธรรมนูญเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้อยากฝากไปถึงคนไทยถ้าท่านอยากชนะ อยากให้อำมาตย์ศักดินา มันผ่านพ้นไปจากใต้ตีนของเราท่านต้องช่วยกัน กระจายข่าวเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีความชอบธรรมศาลรัฐธรรมนูญมันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 300 วรรคท้ายท่านทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ปรบมือเลยค่ะพี่น้อง คนที่ฟังอยู่ทางบ้านคนที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต ขอร้องคนที่ฟังอยู่ทางบ้านคนที่ไม่ได้มาเนี่ยฟังอยู่เฉยๆแล้วนั่งวิจารณ์อยู่ทางบ้านช่วยกันพูดกันหน่อยสิช่วยกันพิมพ์กันหน่อยสิคะว่าไอ้มาตรา300วรรค5เนี่ยไอ้ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจนั่งวินิจฉัยคดีแล้วศาลรัฐธรรมนูญกำลังทำผิดมาตลอดช่วยกันแล้วนี่แหละคือชัยชนะของประชาชน ไม่ใช่ปล่อยให้เราแหกปากตะโกนอยู่แค่นี้มันไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นชัยชนะแล้วคุณไม่คว้าชัยชนะนั้นมาเขาเรียกการต่อสู้ไหมไอ้นี่เขาไม่เรียกการต่อสู้การต่อสู้ที่จะล้มอำมาตย์ศักดินาได้ล้มองค์กรอิสระตามกฎหมายรัฐธรรมนูญคือความผิดชัดแจ้งที่เราชี้ให้คนที่หัวใจเป็นธรรม ถามคนหัวใจเป็นธรรมในประเทศไทยโดยเฉพาะนักวิชาการด้านกฎหมายคุณช่วยตอบเราหน่อยที่ไอ้มาตรา300วรรค5ที่ตุลาการกำลังนั่งวินิจฉัยคดีจะชี้นายกเนี่ย จะให้นายกต้องตายจากสภาพการเป็น นักการเมืองหรือทำหน้าที่การเมืองเนี่ย ก็เพราะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะชี้มูลถ้าเราได้ชี้มูลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบ้างไหมหรือเราได้วินิจฉัยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมว่าตุลาการไม่มีอำนาจ ช่วยกันสิคะเพราะฉะนั้นอยากขอความกรุณาทุกท่าน สิ่งนี้ สิ่งที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะต้องตายแน่นอนตายแน่ๆคือมาตรา300วรรคท้ายค่ะพี่น้อง แล้วอยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งทหาร เมื่อคืน ที่ ข้างทำเนียบรัฐบาลที่ทหารโดนยิง2 คน ไอ้นี่ผบ.พลเลยนะให้สัมภาษณ์ผบ.กองพลพลตำรวจพลตรีอะไรไม่รู้ไม่อยากจะจำพ่อเคยทำรัฐประหาร พลเอกชาติชายชุนวันลูกได้มาเป็นนายพลเพราะฆ่าเสื้อแดงเมื่อปี52และ53ตอนนี้คุณให้สัมภาษณ์บอกว่าที่ไอ้ ทหารโดนยิงก็จาก คอมไอ้ พวกกบฏที่อยู่ทำเนียบรัฐบาล พวกนั้นแหละยิงแล้วคุณก็เห็นชัดแจ้งว่าทหารโดนยิงจากพวกนั้นแล้วคุณยังมาสนับสนุนอีกเหรอ คุณบอกว่าเห็นใจที่ไอ้กบฏลูกน้องไอ้กบฏสุเทพเทือกสุบรรณที่อยู่รอบทำเนียบรัฐบาลเนี่ยยิงทหารเพราะเป็นการป้องกันตัวถามว่าการชุมนุมไอ้สุเทพเทือกสุบรรณกบฏและพวกพ้องโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญได้มีการรับรองว่าการชุมนุมของไอ้พวกนี้ชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญคือการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธแล้วถามว่าที่ทหารมันบอกว่าไอ้คณะกรรมการไอ้คณะ ที่ยิงไอ้พวกคนที่ยิงทหารเมื่อคืนมีอาวุธสงครามและนี่คืออะไร ประเทศไทยถ้าประชาชนโดยเฉพาะคนที่ฝ่ายประชาธิปไตย สู้ ให้มันตรงจุดอย่าสู้ไปวิ่งไป สู้ไปวิ่งหนีไปแล้วถอยกลับมาอย่าสู้ ช่วยกันเถอะค่ะ สู้อย่างกลุ่มกวป.หนุ่มโคราชกำลังทำเรื่องเราจะทำสมุทรปราการให้เข้มแข็งแล้วก็สู้กับอำมาตย์ศักดินาพี่น้องจะช่วยหนุ่มโคราชและกลุ่มกวป.ในการต่อสู้กับอำมาตย์ศักดินาหรือเปล่าคะพี่น้องถ้าช่วยปรบมือและชัยโยโห่ร้องดังๆเลย คนจังหวัดสมุทรปราการคือนักรบแดนหน้าตั้งแต่สมัยโบราณมา เพราะฉะนั้นเราจะสู้กับอำมาตย์ศักดินาอีกครั้งหนึ่งจะยึดความยุติธรรมมาสู่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินโดยจังหวัดสมุทรปราการจะเป็นโมเดลสู้จริงๆสู้อย่างแท้จริงสู้ให้ถูกต้องไม่ใช่สู้แบบหลีกทาง เพราะฉะนั้นมีผู้ปราศัยอีกหลายคนนะคะพี่น้อง ใช้มาตรา 300 ฆ่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี่คือความตายของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชัยชนะเป็นของประชาชนแน่นอนขอบคุณนะคะพี่น้องมีผู้ปราศัยอีกหลายท่านสวัสดีค่ะ